เฮ้ย
Ah.
ต้องไปแล้วผม
You have defeated an enemy.
ดับเบิลคิว
สวย
หิวเพื่อนผมเลย ฟันพี่โดนยกอีก จุดเดียวครับ ปิ่นเพื่อนเฮาอีกเลย ตี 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 กราบสวัสดีครับ อยู่ผม ยี่สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น เดอะแฟลช Jungle นะครับ รุ่นก็ไม่เทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ
Where in the Speed Force are we?
อัพสอง นั่นนะครับตัวนี้ โอ้สี่สี่หนาอยู่นะผมว่า แต่ผมยังจะจะบิวออกไป <laughs> ลงทางเราคูดาวอยู่นะครับ รุ่นก็ไม่เทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับ
I
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
I'll give it my all.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้องรีบเอาครับ บ่ได้อีก
I must protect everyone I love.
นิดเดียว บ่เปิดเลย บ่รู้มันอยู่ ไสกันนะ
How many fingers?
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แต่ผมจะเปิดครับผมจะเอาไปกดเล่น
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Defeated. An enemy has been defeated.
Give me some of that speed force. Dial it up to eleven.
ยกผ่านเลยนะ รวบสองเลยครับ เนี่ย
An enemy has been defeated.
สวยเลยนะ
An enemy has been defeated.
บ่น่าทันนะเพื่อน เมียตัวเดียวเอง ได้บนครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
I'll give it my all. How many fingers?
แค่กลางก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำล้างนะ เหมือนกับดักขาซาตะครับ มันมีสกิลนะ โอ้แย่จัง
Get up to speed.
จะบินสวนเลยเลย บูมสติ๊กครับเส้นที่สอง
How many fingers? Where in the Speed Force are we?
An enemy has been
ไปกันอีกแล้วเฮ้ย
Ah.
ต้องไปแล้วผม
You have defeated an enemy. Double kill.
ดับเบิลคิว
สวย
หิวเพื่อนผมเลย
Here they come. Ah.
ฟาร์มไปก่อนครับ
Here they come. Can't be late.
เดี๋ยวไปตัดต่อสตาร์ไปก่อนเดี๋ยวเดินเกมเยอะเกินไปละ
Here they come.
Onslaught.
ไปละจ้ารวมไหมเฉย อู้ไปแล้ว กินคมใหม่ครับผมมีสกิลหรอกนะ คมอย่างเดียว บ่ไปผมมีสกิล
skill หนึ่งพร้อมแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
บ่มีสกิลบ่มีสกิลครับ อื้
An enemy has been defeated.
อเพื่อนเก็บงานได้อยู่
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
I must protect everyone I love.
มากันอีกเหรอ
Get up to speed.
Bloodbath!
ป้อมแตกเถอะผมจะ ตาย
Come on,
Your team has destroyed a tower.
you're embarrassing both of us.
<laughs> บ่แม่นหยังเดะครับ
Hey, over here. Ah.
อื้อหือกันได้บ่เนี่ยลาง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย อืม เอาโลด เด้อผมผู้หนึ่งน่ะบ่เอา
How many fingers?
ได้บ่เนี่ย ยังได้ผมอยู่นะ <laughs>
Come on, you're embarrassing both of us.
ทำเป็นตึงต้นเกมโซโลคิวเรียวมาเอา โดนบินนะ
Get up to speed.
An ally has been defeated.
อ้ายมาติดซีซีเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กลางเข้าเลยนะ
Ah.
ล้นเลยผมจะตายหรือไง ประเด็น เลือดก็บ่มีให้ค่อยเล่นเลย ผมต้องเปลี่ยนรองเท้านะ มันอาจจะ
I
เหี้ยไปกว่า นี้ออกยากจัดเลยครับ
gotta run.
เข้าได้แต่ออกบ่ได้ครับ บ่มีนะ มีแต่บักงัว ยกสวยจริง
Here they come.
จะปั่นตีหนาไปหนึ่งที
ของเราถูกโจมตี
You're embarrassing both of us.
มันดักยกงั้นยกไปแล้วนะ
One
โอ้ย บ่ถึง บ่กล้าเลยครับ
Double kill.
เลือดผมน้อยจัด แล้วผมก็ตุย
Triple kill.
อืม หนีเลยเห็นผมเนี่ย ปั่นพี่โดนยกอีก จุดเดียวครับ ปิ่นเพื่อนเฮาอีกเลย ตี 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 โอ้แว่นเหิมเกิมเกินไปแหละ บ่อยู่ครับ ขอเกิดนะครับ ชิ้นสุดท้าย เหมือนกลางจะแตกเลยวะ สกิลโคตรมั่ว บ่ได้เล็งเลยครับ บ่โดนด้วย อ่า ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห เรียบร้อย ตกเครื่องคือจบครับ เฮ้ย คิดสี่ แล้วคุณไหวกับผมไหม อืม อย่าบอกนะว่ากิ่ง ไม่ไหว ออกมาก่อนครับ อย่ามาโดน ดูดเลือดก่อนนะ เวียนอินกลางนะโคตรตึง สวยไปปล่อยกลางวะโคตรเกรียน มาดิ เฮ้ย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  น่าจะอย่าเฮาสุดวะ เจ็บร้อยสวย เลดเกมนะเฮาบ่มีผลเลยนะ <laughs> หันบ่เอาตัวบางอีหลีครับ นี่อ่ะมาดิแลกกันไปเลย โอ้ยซอยข่อยเนี่ย ตีป้อมแล้วกัน ผมมีก่อเกิดนะ โอเคครับ จบไปแล้วนะเดอะแฟลชป่า ติดเกมเนี่ยยังไม่ได้เลยอะ เอ็ม วี พี กันน่าจะไม่ต้องสืบนะครับ ทำเกมในต้นเกมเลยนะ แต่อย่าเขาหลุดไปหนึ่งช็อตนะครับ ขาสิบเอ็ดตายสามครับ แอสซิสต์มาเจ็ดเลยนะ ออกของกับประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบ อยากแบบเอาชั่วๆนี่ก็เป็นรองเท้ากันที่สี่นะครับ แต่ผมเน้นสกิลนะ ถ้าดาเมจไปแสนหนึ่งนะครับ ไปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่างไรเล่นตอนได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับ เจอกัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหน่อยนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ